สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชาพลจีรอเลขที่ สามสิบห้าค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิริรัตน์ชูสุวรรณม สามทับหกเลขที่ สามสิบสอง ค่ะ
วันนี้ค่ะ พวกเราจะมาดูผลสำรวจจากทางกลุ่มเรากันว่าโฆษณาดีน่ากาบ้าเนี่ยจะมีผลต่อวัยรุ่นไทยอย่างไรความ
เออ ผมนิดเดียว ผมอยากให้คุณช่วยดูการสร้างโรงงานที่ประเทศจีนให้หน่อย ทั้งประเทศเลย
ไม่มีปัญหา
สดชื่นได้ไง
ฮัลโหลเอ๋เหรอจีนใช่ไหมอยากให้ใครทำนะ
ต้องไปดูภาพช้าแล้ว เพราะกาบาและวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จากดีน่ากาบานมถั่วเหลืองผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น ดีน่ากาบา
ชื่อเด็กหญิงรัชกานามดีค่ะ
ชื่อเด็กหญิงชนะการกรจิราโชติค่ะ
ค่ะ พวกเราเป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ วันนี้จะไปสัมภาษณ์คนในสวนหลวงรเก้าค่ะ
เคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหมคะเอ๋
เคยค่ะ
ค่ะ แล้วคิดว่ามีผลอะไรต่อวัยรุ่น
นมนมดีน่ากาบ้ามี
ผลยังไงบ้างเสริมสร้างกระดูก
คิดว่าน่าจะเป็นสมองมั้งหรือยังไงให้กระปี้กระเป๋าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราเชื่อมากน้อยแค่ไหนคะว่ามันทำให้เรากระปี้กระเป๋าจริง
น่าจะช่วยได้ช่วยได้บ้างเพราะมันเหมือนเป็นอาหารเสริมเนาะ
ๆค่ะแล้วเคยทานไหมคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะเพิ่งออกมาไหมก็เลยยังยังไม่เคย
ค่ะขอบคุณ
มากนะคะเคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหมคะ
เคยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกยังไงบ้างคะคือคิดว่ามันจริงมากน้อยแค่ไหนที่กินแล้วจะกระปี้กระเป๋าโฆษณา
อ๋อพี่ก็ไม่คิดว่ามันมันมันไม่น่าจะมีผลขนาดนั้นนะเพราะว่าลักษณะคือถึงมันจะกินอาจจะแบบเหมือนกับสร้างความรู้สึกให้เราหรือเปล่าอะไรนะ
อ๋อ แล้วเคยกินไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะเคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าเอ๋ไหมคะเคยค่ะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกยังไงกับโฆษณานี้คะเชื่อจริงเชื่อมากน้อยแค่ไหน
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
แล้วเคยทานไหมคะ
อืมก็มีบ้างมั้งคะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ทานบ่อยอะค่ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณมากนะคะ
เคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหม
อ๋อเคยครับ
ค่ะแล้วมีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนคะว่ากินแล้วจะมีความกระปรี้กระเป๋ามากขึ้น
เชื่อมากน้อยแค่ไหน เชื่อสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเคยทานไหมคะ
ไม่เคย
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะเคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหมคะ
เคยครับ
ค่ะ ก็มีความรู้สึกยังไงกับโฆษณาเนี้ยค่ะ เชื่อมากน้อยแค่ไหนว่ากินอันนี้แล้วจะทำให้กระปรี้กระเป๋า แล้วก็สมองรวดเร็วฉับไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เชื่อมากน้อยแค่ไหน
ก็ห้าสิบห้าสิบอะครับ
อ๋ เคยเคยไหมคะ เคยกินไหมคะลอง
ตัวนี้อะครับ
ค่ะ
เออ ยังไม่เคยอะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ก็พี่เคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหมคะ
เคยค่ะ
ค่ะ แล้วพี่มีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนคะว่ากินแล้วมันจะทำให้เรากระปรี้กระเป๋า
ถ้ากระปรี้กระเป๋าพี่ก็เชื่ออยู่นะว่ามันจะทำให้กระปรี้กระเป๋าแต่ว่า พูดถึงว่าจะให้มันแบบเว่อร์ๆอย่างเงี้ย จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็จะคงมีส่วนแหละ สารอาหารอะไรคุณค่าทางอาหารอะไรของเขาเนี่ย
แล้วพี่เคยทานไหมคะ
ไม่เคยเลย
อ๋อพี่เคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหมคะ
เคย
ค่ะ แล้วพี่มีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนคะว่ากินแล้วจะทำให้เรากระปรี้กระเป๋าเหมือนในโฆษณา
ก็มันก็น่าจะมีส่วนช่วยได้
แล้วเคยทานไหมคะ
เคย
เคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหมคะค่ะ ก็มีความรู้สึกไงกับโฆษณานี้คะเชื่อมากน้อยแค่ไหนว่ากินเข้าไปแล้วจะแบบกระปรี้กระเป๋าหรือว่าสมองจะปลอดโปร่ง
ดูมันผมว่ามัน ห้าสิบห้าสิบดูตลกมากกว่า
อ๋อ ค่ะ แล้วเคยเคยกินไหมคะเคยดื่ม
ไม่เคย
ค่ะพี่เคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหมคะ แล้วแล้วพี่มีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนคะว่ากินนมแล้วจะทำให้มีความกระปรี้กระเป๋าเหมือนในโฆษณาค่ะ
ก็ก็เชื่อปานกลางนะคะไม่ถึงกับมากเพราะว่ายังไม่พิสูจน์ด้วยตัวเอง ค่ะและไม่เคยกินนมยี่ห้อนี้ด้วย
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เคยเคยดูโฆษณาดีน่ากาบ้าไหมคะนมถั่วเหลือง
ไม่แน่ใจแต่ว่าเคยดูแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกไงกับโฆษณานี้ไหมคะเชื่อมากน้อยแค่ไหน
ใช่ไหม เฉยๆฮะ เฉยๆเหมือนกับ ปกติก็กินอยู่แล้วอะ แต่ว่าไม่ ไม่ชอบแบบมันหวานเกินไป ฮะ
กินแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแก้กินแก้หิวตอนเช้า แต่ว่ามันก็อร่อยดีหอม
โอเคขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะพวกเราพวกเราพ่องานนาวีค่ะ
ชื่อชนะการกรจิรโชติ
ค่ะ พวกเราเป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนในหลวงสวนสวนหลวง
เก้าค่ะ